ມັນຊິເອົາຮູ ມັນຊິໄປຮູແລ້ວ ມັນຊິເຫັນຮູ.
ມາທາງ
ພວກນີ້ແລ່ນເລີຍ. ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ ໄດ້ລະໜຶ່ງໂຕ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະອອກມາຂຸດອຽນຢູ່ນາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຂຸດອຽນຢູ່ນາທີ່ວ່າມີໜອງທີ່ປ້າມາເກືອເປັດນະເນາະ ຊິຖ່າຍພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງ. ໄວໆ ນ້ອງທີນາ ຍ່າງໄວໆ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍໄດ້ໜ້ອຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ນະມື້ນີ້. ຄົນກັນບອກມາເຕັມຄັນລົດໄຖ ມີແຕ່ເດັກນ້ອຍ. <laughs> ຄົນຂຸດມີຄົນດຽວ ປ້າເອງກໍບໍ່ໄດ້ຂຸດດອກ ອອກມາແບບອັນຊື່ໆ ພາລູກອອກມາຊື່ໆເນາະ ຢ້ານມັນໄຫ້ນຳກັນ. ຕອນນີ້ຫຼານໄຫ້ ຄັດຮ້ອງອາງາກຢູ່. ຫວງລົດໄຖ ບໍ່ໃຫ້ໝູ່ຂຶ້ນລົດໄຖນຳ ຫວງແຮງ. ອີຫຍັງລູກ? ຍ່າງດີໆ ເປັນຕາໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ໄດ້ອຽນ. ເບິ່ງຄົນຂຸດ ບໍ່ຕາມີແຮງເລີຍ. <laughs> ພາບັກຈົກລົ້ມ. เวลาทำงานนะคะ เวลาทำงาน แต่ถ้าเวลากิน <laughs> เวลากิน
ແດກໄປລູກ ໂຍນມານີ້
ບ່ອນໂຍນບໍ່ອຶດບໍ່ຢາກ ຢາກໂຍນໃສ່ແຕ່ໝູ່
ໂຍນມານີ້
ມັນກໍຊິລຸ່ມຈ້າແຫຼະ. ບໍ່ແມ່ນຫຍັງເດ້. ນີ້ ນີ້ ຍອມແພ້ເລີຍ. ຫົວສັກລົງນະ ນ້ອງກິນອະ.
ໂອ້ຍ
ຢ່າບອກຕິ ສີອັນນີ້ຫົວ.
ໂອ້ຍ ມັນໃສ່ໝວກ.
ໂອ້ຍ ຕັກເກັບຍັງ
ຫຍັງລະ?
ດຽວອັນນີ້ເດ້
ຈັກຫຍັງລະ?
ໃສ່ໃບ
ໃສ່ຫູມັນ. ທີໜ້າຫຍັບອອກລູກ ໃຫ້ເອື້ອຍຂຸດ. ເລິກບໍ່ນາງ? ບໍ່ເຄີຍຂຸດອຽນຈັກເທື່ອ. ແມ່ນບໍ່ ຮູກະປູ. ມັນຢູ່ຈັ່ງໃດ? ເອົາ ມັນຄືມີໜາມເນາະ ມັນແຫ້ງ.
ເດຍແລ້ວໝາກໜາມ ໝາກດິນຕົມຄືຫຍັງນີ້ ບໍ່ແຕ່ມັນດູຕີນເຮົາມັນຊັດຈົວະ.
ທີໜ້າ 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 ລຸກຂຶ້ນ.
เรียน โอ้ไปตั้งคู่เก่ามันไม่จอแต่หึง
นี่ไปตะมันอ่อนแหละ
มันสอดกัน
นั่งเลย
พี่ชายแยกออก
ผู้ปัวขึ้นนี่ ผู้ปัวก็ดี
มันจะถือหัวเอื้อยเพชร
นี่กินนะ
พุทธาบาทกินน้ำก่อนว่าจัน
ชอบตี
ที่ไหนแยกออกมันจะถือหัว
จากแต่ออกมาผมเมื่อยคือหมูมอด
อ้าวอยู่นี่ไง เอาไอ้เป็ด
เออว่าเอาจากน้อง
เอามากินลูก
เนี่ยเดี๋ยวกูซักวันนี้สั่ง
ตายเลยแหละ
มันอยู่ในอีก พอได้พอได้พอ
ใช่ ใจเอียน
ไม่ได้หัวได้ดัง
เออก็ฉันเอียนห้องจะเป็นท้องกูห้องจ้ะ
เอาแม่ไม่พงจ้าไหม เอาเลยพอเลยเลย
ใช่
มันนี่มันจะกว่า เหี้ยน่ะ
มันจะตั้งนาน
เอาใหม่โอก่อนมีใหม่ ใหม่ดูว่าเล็ก
ตัวใหญ่เป็นไงดิ
นี่ตัวน่ะ
มันมีแหงดึงไหว
ไปดึงออกดึงออก หายบ่หายหุ่นหุ่น
ไปปล่อยปุ่งเป่าอยู่หันนี่ตื่นแล้วป่านนี้ จิน่ะเอาวะ สมุกเนี่ย สมุกเด็ดเนี่ย
พูดนั่นขนาดนะ
ว่าบริพูด จะได้อีก
มันจะได้พูดมันพูด
ไปขุดบอลเดียวมือ โอ้ยอย่าไปเห็นมันจะตื่น
เนี่ยขนาดแม่ไม่นั่ง
ก็ยัง
ขนาดนั่งก็จะสิตายบัง
มันกวางกว่านี่
แม่เขามาก่อน ไปขึ้นเด็กก็หนักนะพ่อเนาะ อีกช่องทำผิด เลย พ่อคนเดียวคนเดียว
มันตาเบิ่งเอียนบ่เคยเห็นขุดเอียนจักเทื่อเลย แน่
เรื่องนี้เบิ่ง
ใส่หู
เนี้ยหูเอียนได้
หูปวก
มีผู้นี้ยังเห็นอยู่ยานี่ก็โกรธอยู่
คุณน่ะ
เห็นเรียกอะไรเอ่ย
เรื่องไหมครับเนี่ย
เอียนคือว่า
นี่ล่ะนี่ อันนี้ก็ตา
อันนี้ตะกะฮะ จักของเล่นบ่จักอีหยัง
ในวันนี้ตอนนั้นเอียนมาตายทุกคน
ลูกค่ะเพชร
ไป
อย่าลองก่อนแม่
อย่า
แม่ใส่คิดดู
ลองกวนแม่แม่ถ่ายคลิปอยู่
น้ำบ่แม่ไม่ใช่ที่เนื้อ
เดือนนี้ก็บ่ได้เงินเขาบ่ได้กินหมูกระทะสู
มึงจะเสือก
เชฟเชฟเชฟเป็นสุก
อันตรายแหงเว้ากัน
เจ็ดมือจะที่ได้บ่มีเห็ด เจ็ดมาเจ็ดมือ
หมื่นเด้เขาจับไว้ตรงนั้น เออเฮาว่ามันแห้งแต่ทางดูมันก็นั่นเอาคือหูใหญ่แต่อันนั้นน่ะ
อร่อย
เอียนบ่ฮะ
อร่อยแซ่บแซ่บครับ
อร่อยแซ่บๆครับ มีลูกสาวผู้เดียวก็
ยกว่าเป็นมา
สิเอาเมียจ่อย
แม่มีแต่ข้ากินน่ะ
มีลูกสาวผู้เดียวก็สิเอาเมียหยังว่าบ่จักหลาย
ขอบคุณครับ
ครับผมมันตัวก็ครับผม นี่พอเราบ่ได้ขุดหลายปีมันตื่นขึ้นตื่นขึ้น
อีพอ
มันเลิกกันได้แค่นี้ก็มัน
อีเพ
แต่ก่อนเพิ่นได้ปลานะมาปล่อยอยู่นี่พ่อเนาะตัวน้อยๆมันก็บ่น้อยดอกเนาะปลาเคิงบ่พอสมัยก่อนน่ะ เอามาอันนี้ผูกอันค้างไว้นี่ปล่อยมันตัวใหญ่เอาไปขาย
มันไปใส่เบอร์เลย
มื้ออื่น
โอ๊
มันหนักบ่ดังเนาะพ่อเนาะ
ย
อันนี้แม่อันนี้แม่
เอานี่แม่อะนะ
มา
ชานี่บ่เอานี่แต่เฮิง
ระวังเด้อเวียนกับกกสมโอน้ำมันสิปักตา
พอส่งหุ่นเซ็กซี่ในการพูด อย่านี่ไปตอกแรกเขาบนเดียวกันเลย
คักเค้กอร่อยแซ่บแซ่บ เค้กอร่อยแซ่บแซ่บ
<laughs> มีลานก็ดี มีลานก็ไทยปนลาว
เค้กอร่อยแซ่บ เค้กอร่อยแซ่บแซ่บ
ไหน โอ้พุ่นน่ะ
อะไรแซ่บๆ
โอ้ยน้ำสิจ่อตาน้ำสิอันนั้นกดตาแลเวียนน้ำหั่นผู้ลางคน
มาย่ำเอื้อยเอื้อยมาย่ำอีพอพูดที่แล้วพูดลองเบิ้ลไม่เรื่องนี่เนี่ยฟาดเอา กระท้อง นะ
เขายานในปั๊มผู้ใหม่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ขี้พรอีแม่นี่แน่ผู้ได้ยันปั๊บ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 ก็จะว่าอย่างของเพิ่นเนี่ย แม่นยันที่นี่บ่แม่น
ที่ว่าสิพูดเอาทางน้ำมูลเนาะ ปัจจุบันน้ำมูลมีอยู่บ่เอียนค่ะ บ่
ซื้อน้ำแพง
ฮะ
บ่มีได้
ใช่ไหนเนาะใช่ถุงเนาะ
สิไปหก
ไปหอน
มามาให้เราอยากกูวิ่งมามาหนูวิ่งวิ่งกัน
โอ้ย
ยังไข่ได้บอกว่ามันเอาดินกินมา
จักว่าอีหยังจะกินอะ
ยาสั่งเค้ก
นี่พอหูนี่กินมีบ่ยังเลยเลย
อันนี้หนูมีค่ะ หนูมี หนูแม่หนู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 
ไหนรู
หนู
รูไม่ใช่หนู ລູ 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 <laughs> ເວົ້າບໍ່ຊັດ ລູເອີ້ນໜູ.
ปิกาโป ปิกาโอ ไก่ปิกาโอค่ะ
ໄກ່ປິກາໂອ.
เป็ด ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าจุ๊บโป๊ ชายเป็ด ผู้ชายเป็ด
ເວົ້າໄປເດີ
ผู้ชาย
ຜູ້ຊາຍເປັດ ເປັດຜູ້ກໍບໍ່ວ່າ.
อันนี้ป๊าป๊า ป๊าป๊าเป็ด
ป๊าป๊าເປັດ ป๊าป๊าเป็ด
ป๊าป๊ามาม่า
ป๊าป๊าเป็ด แม่เป็ด เบบี้เป็ด.
อยากกิน
ເດັກໄທ ເດັກໄທເວົ້າຫຍັງເນາະ ເດັກໄທເນາະ. ຮະ?
ເຂົາມານີ້ເບິດ
ແຕ່ວ່າມັນເຂົ້າໄປຫາໝ່ອງອັນນັ້ນເບິດແລ້ວບໍ່ຈັກ ບໍ່ເຫັນໄດ້ພໍໂຕຢູ່ ຊິຂຸດແລ້ວເບິດໜອງພຸ້ນແຫຼະນີ້ ຄິດວ່າ.
ແມ່ ແລ້ວເບິດໜອງພຸ້ນແຫຼະ ຈຶ່ງຊິໄດ້.
ໂອ້ ບໍ່ມາຍາມເຊົ້າ ມາຍາມຄ່ຳກໍຊິຄ່ຳຊື່ໆ.
แม่คะ โอ้ ชอบเกิดทำไมคะ
ເອົ້າ ມັນຢຽບດິນ ໄອ້ດິນມັນອັນນີ້ລູກ ກໍຕ້ອງຖອດເກີບ.
ຫົວເຂົາໄດ້ອີ່ບໍ່ທ່ຽງຕົວນີ້ ໄດ້ ປານາຊວນ
<laughs> ຊຶມນ້ຳເລີຍ ອັນເດ ຮູບໍ່ໄງ ມັນຊຶມນ້ຳອອກມາແລ້ວ. ເຫັນມັນບໍ່? ເອົາໃສ່ ໃສ່ແລ້ວບັດນີ້.
ເອົາກະຕຸກນ້ຳອອກ
ຕຸກນ້ຳອອກ.
ບໍ່ ຊິໄປທັນມັນເນາະພຸ້ນນະ.
ຢາກວ່າເຫັນໂຕມັນບໍ່ ຫາຫຍັງ ເອົາຫາສະຫວັນວິມານ.
ເຫັນໂຕມັນບໍ່ນັ້ນ
ແລ້ວມັນລົງເບິດ ມັນລົງກະດິນໝ່ອງໜຽວໆພຸ້ນແຫຼະ ມັນລົງອັນນັ້ນ.
ຂຸດເບິດໜອງພຸ້ນຕິ ຊິໄດ້ອຽນ.
ໝັກໄວ້.
ໂອ້ ຄວາມກວ້າງຂອງໜອງ. Oh my god.
ໂອ້ຍ ສອງມື້ກໍແລ້ວ ຄັນຕັ້ງໃຈຂຸດ.
ສອງມື້ ໂອ້ ນີ້ ເຫັນແລ້ວນາງ. ເອີ ນາງເບິ່ງອຽນນີ້ ນີ້ເດ້ໂຕອຽນ ນີ້ເດ້. ອູ້ ໂຕໃຫຍ່ແຮງ ມັນຊິເອົາຮູ ມັນຊິໄປຮູແລ້ວ ມັນຊິເຫັນຮູ.
ມາທາງ
ອ້າຍ ພວກນີ້ແລ່ນເລີຍ. ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ ໄດ້ລະໜຶ່ງໂຕຈ້າ ຂ້ອຍຢ້ານອຽນ.
ขอดูหน่อยค่ะ เอามา เอามาวางเลย
ໃຫຍ່ເດີ ມັນຊິຂວ້ຳເຮຍເດີ.
ເອົາເລີຍ.
ຄືກ້າຈັບ.
ຢ່າມັນຍິງ.
ມັນຄືງູ ກໍເລີຍບໍ່ກ້າ ແຕ່ວ່າກິນ.
ກິນບໍ່ນີ້?
ກິນເບິດແຫຼະ ກິນຊຸຢ່າງ ແຕ່ວ່າບໍ່ກ້າຈັບ. ກໍຍັງວ່າງູກັບອັນນີ້ ງູທີ່ວ່າອັນໃດທີ່ມັນເໝືອນງູ ຢ້ານເບິດຊຸຢ່າງ ທີ່ຕົວນ້ອຍຕົວໃຫຍ່ກໍຢ້ານ. ບໍ່ຢ້ານດອກລູກ ບໍ່ຢ້ານ ນ້ອງຊິໃຫ້.
ກຳລັງຊິໄປ.
ເຊົ້ານີ້ກໍບໍ່ຢ້ານ ສະໝຸກນ້ອຍໆກໍໄດ້.
ເປັນເດີອຽນ ເອີ ຂ້ອຍກໍຮັກເດ້ເນາະ ຂ້ອຍກໍຈະມາເຜົາມັນ.
ເພິ່ນວ່າບໍ່?
ໄກຂຶ້ນແລ້ວ.
ຫັ້ນ ມັນໄປແລ້ວ ບໍ່ທັນມັນຊ້ຳ ບາງຢ່າງນີ້.
ຕ້ອງເອົາກະຖາງສູງໆກວ່ານີ້.
ມັນລິບເຂົ້າໄປແລ້ວບໍ່ຫະ?
ກໍມັນກໍເຫັນນັ້ນເພິ່ນເນາະ.
ຊິເຫັນແກ່ເງິນປານນັ້ນບໍ່ເຮີ້ຍ ບໍ່ຢາກຈ້າງຜູ້ອື່ນຜູ້ນັ້ນ ຕາຍບໍ່ຮູ້ເມືອເດ້ ຊິບອກ ນ້ອງນ້ອຍໄຄດອກເຮີ້ຍ.
ແຕ່ໄດ້ຍິນວ່າສະໝຸກວ່າມັນເສຍ
ໝູຕົກນັ້ນເຫັນໝູເອົາ
ສົມນ້ຳໜ້າ ເວົ້າດູໂພດ.
ໄປ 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 ໄປ.
ພະລົງໂທດແລ້ວ ພະລົງໂທດມຶງແລ້ວ ມຶງເວົ້າດູ ສົມນ້ຳໜ້າ.
ໂອ້ໂຫ ຂ້ອຍເບື່ອໜ້ອຍດີອັນໜຶ່ງ. ອອກແລ້ວ.
ຕາຍນະ ເຫຍົາມືພວກນັ້ນກ່ອນນະ ອຽນໂຕນັ້ນ.
ເອີ ມັນອອກ.
ບໍ່ເອົາອັນນັ້ນໃສ່.
ແມ່ທາງດຳນຳເພື່ອນ.
ໄປເຈຍອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ນີ້ ໂອ້ຍ ພໍ່ຮະ ໂອ້ຍ ມາ ມຶງຢ່າຂ້າມເປືອນ ບອກແລ້ວ ມຶງຢືນໃກ້ອີພໍ່ມີແຕ່ເປືອນນະ. ໄປ ກູກໍຈົກຢາທີ່ມຶງ
ຢືມລົດບໍ່ມາກິນຫາປະ.
ອາສາມບໍ່?
ໄປເຮັດຂີ້ບໍ່ ໄປເຮັດຂີ້ບໍ່ ຂ້ອຍຂີ້ ຂ້ອຍເບິ່ງເຮືອນນີ້ພໍ່ກ່ອນ.
ອ່ະ ຜູ້ໄປທາງນັ້ນ ໄປອອກ ບອກ ຢ່າບອກຢ່າຫຼິ້ນພ້າຫຼິ້ນມີດ ກໍຍັງຫຼິ້ນ ໝໍທີ່ໜ້າ ໝໍທີ່ໜ້ານີ້ເວົ້າຍາກ. ໝົກແລ້ວມັນອັນນີ້ ອັນນີ້ ນີ້ໄງ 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 ນີ້ ມັນໄປທາງນີ້ນະພໍ່ເນາະ.
ໜ້າເບິ່ງເດີ
ຈັດມັນ ຈັດ ແຫ່ໄປຢືນງ່ອຍ ງ່ອຍຕົງໂຕອັນນີ້ ບັກຈົກຊິສັບຫົວຊະເນາະ.
ເອົາຂຶ້ນບໍ່ໄດ້
ທັດບໍ່ແລ້ວ ນີ້ໄງ ໄດ້ແລ້ວ
ໄດ້ອີກແລ້ວເອື້ອຍ ຕົວໜຶ່ງ.
ເບິ່ງວ່າມັນຫຼຸດໄວ້ ມັນໄປທາງພຸ້ນ <laughs> ລູກສາວເພິ່ນຫັ້ນເດ ມັນໄປທາງນັ້ນ ອັນເດ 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 ມັນສອງໂຕບໍ່ ມັນຈັ່ງລຶບໆຫາ ມັນໂຄ້ງບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ມັນໂຄ້ງ.
ໂອ້ ມັນຄືເກັ່ງແທ້ ມັນຄືສາມາດແທ້ ເຂົ້າເລີຍພໍ່ ຊວບ ຊວບ ວ້າ ໜຶ່ງ
ຍາມນີ້ ຍາມນີ້
ໜຶ່ງຈະໄດ້ສອງໂຕແລ້ວ ໄດ້ສອງແລ້ວ ເກັ່ງມາກ ເກັ່ງມາກ ເກັ່ງມາກ.
ຍາມອອກມາ ຍາມອອກ
ເຊົາຫວບໆຢູ່ ເພື່ອຊິເບິດໜອງນີ້.
ຊິບໍ່ສອງມື້ບໍ່ຊິແລ້ວ ເອົາໃຫຍ່ແລ້ວກົກກະໂດນນີ້ພໍ ເຮັດກົກກະໂດນ ໄປຈັກຊິໄປດອກ.
ຫ້າມເກືອ ກໍຈະຫ້າມ
ໄດ້ຊິໄປ
ມາໄວ້ນີ້ນະຫຼາ ໂອ້ຍ
ພຸ້ຍໃສ່ ເອົາຫຍັງໄວ້ພຸ້ຍ
ຫ້ຳ
ແຮ່ຫ້ຳກໍເອົາໄວ້ພຸ້ນແລ້ວ ແຮ່ພຸ້ຍຫາ
ໃນກະສອບນີ້ແຫຼະ
ແຮ່ ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເອົາມາແລ້ວ ຂ້ອຍຫິ້ວສອງອັນກໍບໍ່ມີມືເນາະ ດຽວຈັ່ງຊິໄປເອົາໄວ້
ຖ່າຍໂລດ
ມັນມີນ້ຳເຊີຍ
ມີນະ ຫົວອຽນ ເຂົາໄປຢູ່ຊອຍ
ມັນເຂົ້າໂລດ. ຈັບແລ້ວນີ້
ຈັບແລ້ວ
ເຈັບແລ້ວໜຶ່ງຕົວ ເລືອດອອກ
ເລືອດອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໜຶ່ງຕົວ ເກົ້າຕົວ ເຈັດຕົວ ຕາຍແລ້ວ
ສາທຸທີນະ
มันตาย ขอดูหน่อยแม่ ขอดูเลือดออกหน่อยค่ะ
มันไม่ถึง เราเก็บมีด เดี๋ยวหนูจะเลือดออก ຈະເຫັນອີຫຍັງ
แม่คะ ขอไปด้วยสิแม่ แม่คะ ขอไปด้วย
ເອີ ຂໍບໍ່ໄປ
แม่คะ ขอ
ເອົາ ຕາຍແລ້ວ ທີດາເອີຍ ທີດາ ແຍ່ເຮັດອີຫຍັງ?
แม่คะ ขอไปด้วยคุณแม่
ຍ່າງມາຕິລະ
ເອົາມາຜູກຢູ່ກອງເຟືອງນີ້ພໍ່ ພີ່ພໍ່ກ້ວຍ
ຢ່າເຮັດມັນມົກ ມັນຊິໄປນະ ມັນຊິດຶບ.
กระดึบ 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 กระดึบไป
ມຶງແຍ່ຕົວນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ອີແນມ. ໃຫ້ຢາກຫາ ເພິ່ນຍັງບໍ່ຢາກຫາຜາ. ໂອ້ ຂຶ້ນມາແລ້ວຂ້ອຍຈະເທໃຫ້ມັນ.
ຖືກອີໄດ້ອີພໍ່ນະ ຈັບອີກແລ້ວບໍ່ຈັກ ເຫັນບໍ່ລະ?
ນີ້ບໍ່ຮູ້ມັນບໍ່
ຫຼານກໍພໍແລ້ວ ຫຍັບອອກ ເບິດສອງ ນະ ດຽວແມງກຸຈີຂຶ້ນມານະ ຖອຍອອກໄປ.
ແລ້ວເຈົ້າ.
ดูนี่หน่อย มันโดนเลือดออกอะ
ອໍ ມັນໂດນເລືອດອອກແລ້ວລູກ. ຫຍັບອອກຕິລູກ. ຫຍັບອອກ ຊິຖືບັກຈົກອູ.
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย
ອຽນນະ.
มันขยับ
ອຽນຢູ່ບໍ່?
ตรงนี้ด้วย
ມັນດຶດແລ້ວບໍ່? ມັນດຶດໄປແລ້ວເວີຍ.
ตรงนี้ มันเข้าไปตรงนี้ด้วย
ອຽນ ມັນລົງ ມັນຢ້ານ ຕອນນີ້ພໍ່ຄູທາງເທິງ.
ນີ້
กัดกินแล้ว กินแล้ว
ມັນດຶດໄປ ເຫັນບໍ່? ມັນດຶດໄປແລ້ວ.
ຄືຈະວ່ານ້ອຍໆໜຶ່ງເນາະ.
ນັ້ນນະ ເອົາອອກໜ່ອຍອູ.
ອູ ເອົາອອກໜ່ອຍ.
ຫົວມັນຫັ້ນເນາະ ຫາງມັນເນາະ ໂຕມັນ ໂຕເຮົາສັບນະບໍ່? ເອົາປຸກໃຫ້ອູ ມຸກ ເອົາປຸກໃຫ້ອູລະ.
ເອົາມາພໍ່.
ມັນຊິຈັບເອງພຸ້ນເດ້. ມັນຄົນມັນເກັ່ງ ມັນບໍ່ຢ້ານ ຜູ້ບໍ່ຈັກຄັນເຮົາ ບໍ່ຈັກຫຍັງ. ອັນນີ້ມັນຂຶ້ນຫົວຂຶ້ນ. ອໍ ໂຕນີ້ອີ່ຫຼີທີ່ຖືກແທ້ ຖືກສັບນະ ທີ່ໜ້າມັນຊິທາງຕາອູຫະ. ອັນດຽວກັບແຫະສອງໂຕ ຫຼີກ <laughs> ຫຼານກະ
ກ່ອນ
ທີໜ້າເອົາໄມ້ອອກ ຢ້ານຫົວກຸດ. ໂອ້ ມັນພຸດ ທີໜ້າ ເອົາອອກແມ່. ເອີ ມັນເປັນໜາມເນາະ ສະເພາະມັນໄປໄດ້ເນາະ. ເປີດອີກແລ້ວ ເຮ້ <laughs> ມັນຊິຕາຍກ່ອນແລ້ວ ຢ່າເຮັດມັນ. ຫຍັບອອກ ອູຊິສັບນະ.
ສຽມ ບໍ່ມີສຽມ.
ນີ້ບໍ່ເອົາສຽມມາ ສຽມເຮົາກໍມີອີກຕັ້ງຫຼາຍອັນ. ອັນເດ້ ຂຶ້ນທາງນັ້ນອີ່ຫຼີເດ້ຫັ້ນເນາະ ແມ່ນບໍ່? ຕີປາປາເປັດເຫລອ? <laughs> ປາປາເປັດ ແຕ່ທີ່ໜ້າຂີ້ດິນເຕັມມືຢູ່.
ເບິ່ງນັ້ນລະ ໂອ້ຍ
ປາປາໃຫຍ່
<laughs> ປາປາໃຫຍ່
ມັນໄດ້ແຮງເນາະ.
ອີຫຍັງໃຫຍ່ແຮງ? ຮະ? ອີຫຍັງໃຫຍ່? ມັນໃຫຍ່ແຮງເນາະ ມັນຢູ່ທາງຕາອູນະແມ່ລູກ ໄມ້ນັ້ນ. ເອົ້າ ມັນຄືຖອຍຫຼັງ? ໂອ້ຍ ມັນດັງກຶດໆເລີຍອະ. ມັນຫາທາງໄປບໍ່ ມັນກຶດໆອະ. ເອົາ ທາງມາທີລະລະ ຫຼານກໍເອີຍ ບໍ່ຢາກ
ອ່ານ ລົງ ເອົາຫົວມັນລົງ
ບໍ່ຢາກອ່ານສະໝຸກ ຄືເກັ່ງແທ້ວ່າໝາໂຕນີ້. ນີ້ ເກົາເຫົ່າພ້ອມ ເກົາຫົວ ມັນໜ້າຢາກຈັບເຟືອງ. ໂອ້ຍ ຄືສັ່ງຄົນເດ. ເຮັດຫຍັງອັນນັ້ນ? ເຮັດມືບໍ? ໂອ້ຍ ຄົນຍັງບໍ່ຈັກຢ້ານ. ທີໜ້າກໍຢືນຕາກແດດຊະແລ້ວ ແຮ່ງຊິຂຽວກວ່າເກົ່າແລ້ວນາເອີຍເຈົ້າ.
ເອົາໄປໄຫນ?
ຢູ່ກັບອູເດີ ແມ່ຊິໄປຕັກນ້ຳໃຫ້ເປັດກັບອັນຫົດພິກເດີ ຍິນບໍ່?
ຄ່ະ.
ເອີ ຢ່າສໍເດີ ເທີ
ໄປຕັກນ້ຳດຽວກ່ອນຄ່ະ.
ຮະ?
ໄປຕັກນ້ຳນີ້ກ່ອນ ໄປຕັກນ້ຳໃຫ້ເປັດແລ້ວຄ່ະ. ເປັດຢາກກິນນ້ຳແລ້ວ.
ເຫລອ? ມັນວ່າບໍ? ໂອ້ ມັນວ່າຈັ່ງໃດເກາະ?
ມັນວ່າຢາກກິນນ້ຳ.
ເຫລອ? ມັນຮ້ອງຈັ່ງໃດ ມັນຢາກກິນນ້ຳຫະ? <laughs> ກາບກາບ ຢາກກິນນ້ຳ. ໂອ້ຍ ເນາະ ວ່າຟັງພາສາເປັດຮູ້ເລື່ອງນຳເດີ.
ໂອ້ ຄັນເສືອ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ.
ກັບແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຫຼາຍໂຕເຕີບ. ດຽວມື້ອື່ນມາຂຸດໃໝ່ ເພາະວ່າອອກມາຄ່ຳເນາະ. ຖ້າຈະຂຸດໃຫ້ແລ້ວເບິດໜອງໂຕນີ້ຫັ້ນ ກໍຄືຊິບໍ່ພໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປກ່ອນເດີ ສຳລັບຄລິບນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີຈ້າ ບາຍບາຍຈ້າ. ເອົາ ນ້ອງເອົາໝວກລົງ.
ຊາເປຍບໍ? ຊາເປຍໄປໃສແມ່?